ต้องมาก่อนเนาะ
ได้
นะคะ นะเนี่ยลูกนอนดูลูกนอน
หลับตลอดท่าเดิมตลอด
นอนท่าไหน ทำอะไรคว่ำไงดู นะคะคว่ำ
อ่ะคว่ำ
คือ
ตัวเห็นไหมเห็น
ตลอด
เลย
ไหมอ่ะหมอให้ดูนะภาพนี้เราเห็นแต่อะไรคะ
สันหลังเหรอคะ
ศีรษะใช่
ศีรษะ
ศีรษะ
เปล่า
ตรงนั้นสิ
อ่ะหัวใช่ไหมหัวใช่ไหมคะแล้วก็หลังใช่ป่ะ
ค่ะ ค่ะ
อ่ะหมอให้ดูหัวหัวอยู่ไหนคะ
นี่
นี่คือหัวใช่ไหม
ใช่ครับ
ค่ะ
หัวก็อยู่ตรงนี้ไง
อ๋อตรงกลาง
อ่ะดูเครื่องมือหมอเห็นไหมคะ
อ๋อก็คือเขาคว่ำ
แล้วก็หัวอยู่ตรงข้างล่าง
อืมหัวอยู่ล่าง
หมายถึงเขาเริ่ม
เขาเรียกกลับหัว
แล้วกลับ
เริ่มกลับ
แล้ว
หัวแล้วอ๋อ
หัวอ๋อ
นะคะเสร็จแล้วพอเราเลื่อนเครื่องมือมาดูเห็นไหมคะ เห็นแต่หลังใช่ไหม
ครับ
เอาแล้วหัวไปไหน
อ๋อก็คือเขาอย่างนี้เหรอคะ
ก็คือต้องลงมาตรงนี้
เขานอนเอียงอย่างนี้
อืมเขาเอียงแล้ว
ไม่ค่ะเขานอนอย่างนี้ค่ะหัวใช่เปล่าแล้ว
ใช่ไหมคะ
ครับ
ก็หลังมานี่
อ๋อเหมือนเขา
อ๋อ
นอนเป็นรูปตัว C
อืม
อ๋อก็จะสี
อย่างเงี้ย เงี้ย
อืม
นะคะ เนี่ย เราจะได้รู้ว่าอ๋อหนูนอนอีท่านี้แล้ว
อืม
หัวอยู่ข้างล่างสุด
หัวกลับมาแล้ว
แล้วปกติวีคไหนที่เขาจะเริ่มกลับก็ประมาณนี้ป่ะคะ
ใช่ค่ะประมาณนี้แหละ แล้วบางคนเข้าใจผิดนึกว่ากลับหัวปุ๊บอ๋อจะคลอดเลยไม่ใช่คือเขาจะเป็นท่านี้เป็นเด็กปกตินะคะ
อ๋อ อืม ครับ
เด็กปกติเขาจะกลับหัวช่วงอายุนี้แหละ
อืม
ถ้าใครไม่กลับหัวนี้ต้องไปลุ้นอีกนะว่าจะกลับหัวไหม
เมื่อไหร่
เพราะว่าบางคนเป็นท่าก้นเคยได้ยินท่าก้นไหม
ที่เอาก้นลง
ท่าก้นแปลว่าเอาก้นมาจ่อข้างล่างตรงนี้คือหัวไม่
อ๋อ
อ๋อ
มามาแต่ก้นลงมา อย่างเงี้ยหัวอยู่ข้างบนอะไรแบบเนี้ยนะคะ
อ๋อ แล้วเขาจะมีโอกาสเปลี่ยนท่าไหมคะแบบว่ามาขวาง
อ๋อส่วนใหญ่เวลาตัวใหญ่แล้วอะจะไม่เปลี่ยนละ ตัวใหญ่แล้วมันจะไม่มีพื้นที่แบบ
อ๋อ
หมุนติ้วเปลี่ยนไม่มีละ
อืมเขา
นะคะ
อยู่ท่าเดิมเลย
ถ้ากลับหัวแล้วก็จะกลับหัวเลย
อ๋อ
ยกเว้นคนที่เขาไอเนี้ยค่ะโอ้โหเขาหลับเนาะ
ใช่ครับ
ดูเขานอนสิเห็นไหม
นอนจริง
เอามือเห็นไหม
กายอีกแล้ว
ปิดเลย
ดูมือเห็นไหม
เขาหลับอ่ะ
เขาแบบเงียบตลอดเลยอะดู ต้องพอกวนเสร็จก็นอนต่อนะคือเหมือนกับขยับนิดนึงแล้วก็นอนต่ออย่างเงี้ย
เหมือนเขาจะไปตื่นช่วงกลางคืนนะ
อ่าใช่ตอนกลางคืนอ่ะโอ้โห มาเป็นคลื่นเลย
ไม่ไหวจะเคลียร์หนูอะหนูนิ่งเลยอะนิ่งเลยนิ่งแล้วคว่ำด้วยเห็นเปล่า
<laughs> ใช่ค่ะ
คือเธอนิ่งเนี่ยดู
ใช่
ทุกคนเงียบเนี่ยดู
เขานอนเป็นเวลาแล้วใช่ไหมครับคุณหมอตอนเนี้ย
ดิทุกอย่างเงียบเลย
อืม
นะคะ นอนเป็นเวลาค่ะจริงๆถ้าแม่สังเกตเขาจะดิ้นเป็นเวลาของเขา
ค่ะ
ใช่ใช่
ใช่ใช่
คือเด็กแต่ละคนก็ดิ้นไม่พร้อมกันนะไม่ใช่ทุกคนอ๋อ9 โมงดิ้นเนี่ยไม่ใช่นะคะ
อืม
แล้วแต่การนอนของเขาว่าเขาจะตื่นกี่โมงอะไรของเขาไป
อืม
นะคะเขาจะตื่นใกล้ๆเดิมอะ ใกล้ๆเวลาคล้ายๆเดิมอะค่ะของทุกวันน่ะ
อืม
นะคะ มาเดี๋ยวหมอดูนะวันนี้นะคะ31ใช่ไหม
ใช่ค่ะ
คราวที่แล้วลูกหนักเท่าไหร่
1,000เท่าไหร่นะ
พันเก้า
1009
1009
ไม่ใช่1,900นะคะพันกิโลนึงใช่ป่ะ
ครับผมโล
ใช่ค่ะ
วันนี้เขาต้องโล3นะคะ
อ่า
น้ำหนักลูกนะวันนี้หนูต้องประมาณโล3นะคะถ้าได้โล5ดีนะคะโล5นี่ใช้ได้เลยอยู่ในเกณฑ์ดีมาก
อืมค่ะ
นะคะ ควรจะไม่ต่ำกว่า1,300นะคะ
อืมครับ
ไอ้1,300อ่ะมันไม่ต่ำกว่าอยู่แล้วเพราะว่าคราวที่แล้วแกโลนึงแล้วใช่ไหม
ใช่ใช่ครับ
วันนี้ถ้าได้1,500นี่ใช้ได้เลยนะคะ
ค่ะ
แสดงว่าแกโตดีนะนี่คือหมอเนี่ยวัดอะไรเสร็จหมดแล้วเนี่ยนอน
ก็คือ
แต่เขายัง
อยู่ดูดิ
นอนอยู่
นอนอยู่ <laughs> ไม่ตื่นจริงจัง
เห็นไหมแล้วจริงจังมากคือเอามือเห็นไหมแขนน่ะ เนี่ยอยู่บนหัวเนี่ย
อืม
ท่อนแขนเนี่ย เงียบเชียวเงียบ
เขาจะไปตื่นนู่นนะ3 ทุ่มเลยนะ 3 ทุ่มกว่าใช่ครับเขาจะชอบ
เออกลางคืนอ่ะ
อ๋อ
ดิ้นกลางคืนเลยอะ
3 ทุ่มหมอไม่มาแล้วลูกเอ้ย3 ทุ่ม
เออ
<laughs>
มานะเนี่ย เดี๋ยวแกล้งแกแป๊บนึงสิ ดูดิ
เขาสนิทเลย
ดู
เออสนิทเลยอ่ะ
แล้วก็จะมีช่วงเช้าแล้วตอนกี่โมงอะตี 5 6 โมงใช่ไหมตี
ตื่น
ใช่ใช่
ห้าหกโมง
เช้าเช้าใช่ไหมตื่น
ใช่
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 เช้ามาใช่ป่ะปลุกแม่ใช่ไหม
ครับ ใช่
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 เนี่
ค่ะ
ครับ
ยปลุกแม่เสร็จดิ้นแป๊บนึงเอาหนูนอนต่อเอา
นอนต่อยาวเลย
เออแล้วเราอะค่ะถึงขนาดไอ้นี้ไหมคะอดนอนไหม
เออไม่
ตัวเราอะค่ะก็เฉยๆใช่เปล่า
ใช่ค่ะแต่ว่าแค่รู้สึกว่ามันรู้สึกตัวแบบ
ถ้าหลับ
บ่อยแต่ว่ามันนอนต่อได้ใช่ไหมคะ
ใช่ นอนต่อได้บ้างค่ะ
ได้บ้างเอาแล้วตอนไม่นอนต่อทำอะไรอะ
เนี่ยหนูเพิ่งมาเป็นเมื่อ2 วันที่แล้วที่แบบรู้สึกทั้งคืนเลยอ่ะหนูก็หลับตาอยู่อย่างนั้นอ่ะแต่หนูรู้ว่ามันไม่หลับ
อ๋อก็คือนอนหลับตาไปแต่ว่าไม่หลับเลยใช่ไหม
ใช่ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ
ต้องไอ้นี่ไหมคะต้องเอายาไปกินช่วยนอนไหม
อืมมันจะมียาที่ทำให้ง่วงอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อ่าใช่ไอ้พวกยาแก้คลื่นไส้อะค่ะ หัวใจลูกเต้น 139
อ๋อที่คุณหมอเคยให้ใช่
ใช
อ๋อ
ไหมคะ
่แก้เวียนหัว
อ๋ออันนั้นยังมีอยู่
แก้เวียนหัวค่ะ มีปะ
มีอยู่ค่ะ
แก้เวียนหัวเม็ดสีเหลืองๆอะ
ใช่ใช่
เอามากินก่อนนอนมันก็จะทำให้เราง่วง
อ๋อ
อ่าอันเนี้ยมันจะปลอดภัยกับแม่ไง
เด็กอืมค่ะ
คือแม่ลูกปลอดภัยนะไอยาประเภทอย่างเงี้ย แล้วมันก็ไม่ใช่กลุ่มยานอนหลับนะคะเออ
อ๋อครับ
ดูแกจีเนี่ย
หลับครับ
แล้วจริงๆนะคะเหมือนในนี้ไปแล้วนะขยับไปนิดนึงด้วยนะ
จริงจริง แต่ก็นอนต่อ
เปลี่ยนท่าแล้วก็
แกแบบดูแกดีซุกแบบเห็นไหมคะ
ค่ะ
โหมันแบบ
ไม่ให้เห็นเลยอ่ะไม่ให้เห็นอะไรเลยอ่ะ
เห็นแต่หลังอะคือแบบ
จริง
เห็นไหมเห็นไหมหลังไปเนี่ยเห็นไหมคะแล้วข้างบนนี้อ้าวพอหมอเคลื่อนเครื่องมือมาข้างบนใช่ไหม
ค่ะ ค่ะ
อ้าวเป็นอะไรคะ
ก้น
เออเป็นกระดูกสันหลังตรงก้นใช่ป่ะตรงก้นกบเนี่ย
ค่ะ
นะคะแล้วก็ข้างบนจะไม่มีศีรษะจะมีแต่ก้นเนี่ย
ค่ะ
สมมุติหมอจิ้มไปเนี่ยหมอโดนก้นเขา
อ๋
อ๋อ
เห็นเปล่า
อ
<laughs> ค่ะ
กระดุ้งกระดุ้งเนี่ยเห็นเปล่า เนี่ย
แต่ก็
อ๋อ
นะคะอ่ะแม่เนี่ยแม่เนี่ยแม่ก็โดนก้นเห็นไหม
ตอนเขา อ๋
อ่า
ตุยตุยตรงเนี้ยเอาก้นเห็นไหมคะ
อ ใช่ค่ะ
พอจับ
เขาชอบมาปูดตรงนี้แสดงว่าตรงนี้คือก้น
ใช่ค่ะทำไมมาปูดตรงนั้นเพราะว่าเวลาเขาดิ้นน่ะก้นก็กระดกขึ้นมาปึ้ง
อ๋อก้น อ๋
อ๋อหนูก็
ปึ้งปึ้งตรงนี้
อ
งงว่าเอ๊ะทำไมมันกลมๆมาปูด หัวหรือเปล่าหรืออะไร
หัวอยู่ข้างล่างเลยเห็นไหมคะแต่ก้นมันจะนูนๆมาข้างบน
ข้างล่างแล้วอ๋อ
ใช่ใช่
ไง นะคะ เนี่ยจริงๆเขาก็ขยับนิดนึงนะ นะคะ
เออ
แต่เขาแบบไม่ยอมนอนนี่ไงเห็นปะเห็นปะเห็นไหม
เนี่ยพลิกแล้วพลิกแล้ว
เอ้ยขึ้นมาแล้ว
เห็นไหมเห็นไหมเริ่มแต่ยังไม่หงาย นะคะ
อ๋อ
ไม่หงายไม่หงายตะแคงอยู่
ตะแคงอยู่
โอ้คว่ำด้วยตะแคงออกไปทางคว่ำเนี่ย
นั่นฟัง
นะคะ
เขานอนแบบท่าสบายอะต้องสุก
ดูเอามือขึ้นมาใหม่ เนี่ย เห็นเปล่า
ค่ะ
ดูท่าเขา
ติด
เอามือ
อะเห็นไหมมันจะกลับมาที่เดิมเห็นไหมคะกลับมาท่าเดิมเห็นไหม
อืม
นั่นน่ะเนี่ย
อืม
รำคาญรำคาญ
ค่ะ
รำคาญคือกำเนี่ยมือมาทางนี้เห็นไหมคะ
ครับ
ค่ะ
เนี่ยโอ้โหเราอะ
เขานอนท่าสบาย
คือถ้าเกิดหน้าหงายมาตรงนี้นะโอ้โหมันเห็นเลยอะนะคะพอช่องว่างตรงนี้มันโอเคมาก
เห็น
รอเห็นวันคลอดเลยแล้วกัน
เลยอะ
สงสัย
เห็นไหมเห็นแต่อะไรคะ
กำ
มือ
เห็นไหมเห็นแต่แขนใช่ป่ะ
ค่ะ
เนี่ย เห็นแต่แขนมือกำอยู่เนี่ย เห็นไหม
อืม
แล้วหน้าหนูไปไหนในนู้น
สุกไปนู้น
ในนู้นอันนี้อะไรรู้ป่ะคะเนี่ยใบหู
อ๋ออุ้ยท่าเดิมเลยอ่ะเหมือน
อืม
เห็นไหมหู
กับ วีคที่แล้วอ่ะ
แล้วก็เนี่ยอย่างเงี้ยใช่ป่ะ
อืมครับ
มันอย่างเงี้ยเหมือนเดิมเนี่ยท่าแกเวลานอนเนี่ย
ท่าเดิมเลย
แต่หมอว่ามันเวลานอนแกชอบทำท่านี้แน่ๆคือเอามือยกอย่าง
อืม
อืมมา
เงี้ย นะคะ เนี่ยดูกำหมัดอยู่เนี่ย แล้วนิ่งด้วยนะคือนอนแบบ
หลับจริง
เนี่ยหมอแกล้งแป๊บนึง
ค่ะ
โอ้โหถ้าหน้าเนี้ยนะคะหงายมาบนนี้นะ
เห็นเลย
เห็นเลย
คือมันจะแบบไม่มีอะไรบังเลยอ่ะมันจะแบบเห็นชัดเลยอ่ะ
อืม
ดูมือสั่นแล้วยังไม่นี่เลย
ปล่อยให้สั่นไป
เนี่ยเพลินเหรอเนี่ย
หลับสนิท
เห็นไหม
ค่ะ
เนี่ยหมอจิ้มไปโดนเห็นไหมคะเราจะโดนแถวแถวมือเนี่ย
ค่ะ อ่า
เห็นป่ะเห็นป่ะแต่เวลาเราอยู่บ้านเราห้ามจิ้มนะ
ค่ะ
ครับ
เพราะว่าเวลาหมอจิ้มอะค่ะหมอดูไอ้นี่ไปด้วยใช่ป่ะ
หมอรู้อ่ะค่ะ
หมอจะรู้ว่ามันคือส่วนไหนอย่างเงี้ย
ค่ะ
อืม
ถ้าเราไปจิ้มเองเอาเดี๋ยวไปจิ้มอะไรก็ไม่รู้
อ๋อค่ะได้ได้ค่ะ
นะคะ ดูท่าเธอ
แล้วก็นิ่งเหมือนเดิม
แต่เธอเงียบดีมากเลยเธออะ
นอนสนิท
โหมันแบบ เสียดายอะ
ใช่
มันแบบโอ้โหที่เธอโล่งมากตรงเนี้ย นะคะ
ไม่พลิกตัว
ถ้าหนูหงายขึ้นมาหน่อยนะ จริงถ้าพลิกตัวมานะนะคะ เนี่ยเห็นไหมเห็นเขาขยับมือไหม
เห็นค่ะเห็น
ครับ
เออแต่เหมือนแบบเอ้าไม่ค่อยตื่นเอ้าน่ะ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 มาลูกมาหันหน้ามาสิ เนี่ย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 เอามือลงเนี่ยนะคะแต่ว่าหน้าไม่หงายเออใช่
อืมหน้าไม่หัน
เห็นไหมเกือบละเกือบละ นี่ นะคะ ไหนไหนหนูอย่าเพิ่งมือมาอีกอะ
นี่ครับ
เห็นแต่แขนเห็นไหม
อืม
เห็นแขน
บางอีกแล้ว
แต่ว่าหงายแล้วนะแต่เห็น
ต้อง
เห็นแต่แขน
แขน
แขนมาเต็ม นะคะ นี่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 เห็นยัง
สุ อืมอ่า
อ๋อ
นี่ไง
ไม่เห็นแล้ว
<laughs>
ดูทำหน้าดูทำหน้า เห็นไหมคะ
ค่ะ
เห็นปากไหม
อ่าเห็น
นี่ปากใช่ไหมคะอันนี้จมูกเขา นะคะอันนี้แก้ม
อืม
เห็นไหมนี่นะคะ
อ่าอันนี้เอาออกแล้ว
พอให้ดูบ้างเอามือออกไปบ้างนี่นี่อันนี้ก้มหน้า
ค่ะ
เห็นไหมคะนอนก้มเห็นไหมนอนก้มอันนี้ดั้งจมูก
ค่ะ
นะคะอันนี้อะไรคะแก้ม
แก้ม
แก้ม
เห็นไหม นอนเนี่ยเห็นปะดูเขานอน
ได้เห็นละนอน
แบบหลับอ่ะ
หลับเลย
เออดูแบบนิ่งใช่เนี่ย
แต่ว่าเวลาเขาตื่นเขาก็ไม่ได้แบบว่าขยับตาหรืออะไรอย่างงี้ใช่ไหมคะ
อ๋อเขาตื่นเขาก็จะลืมตาด้วยค่ะมีลืมตา
ลืมด้วยเหรอ
อ๋อก็ขยับ
ได้ไงเออนะคะ
อ๋อ
มีลืมตาได้แล้วแต่ว่าเราเห็นเปล่าตอนจังหวะเขาไอ้นี่ตื่นมานะคะอย่างเงี้ยคือนิ่งอยู่หลับ นะคะเนี่ย นอนเห็นไหมเห็นไหมนอน
นอน
แล้วก็นอนอย่างเงี้ยอย่างเงี้ยคือนอนเกือบหงายใช่ป่ะคะตะแคง
ใช่ค่ะ
ครับตะแคงใช่ครับ
นิดนึงใช่ไหม ตะแคงนิดนึงพอแก้มข้างนี้เราไม่เห็นเนี่ยเขานอนบังอยู่เนี่ย
อืมค่ะ
เห็นไหมคะแล้วก็อันนี้แก้มเขาเนี่ย นะ ดูนอน
อืม
เห็นไหมอ่ะดูนอนปากอ่ะ ดูทำปากเข้าอ่ะ
<laughs>
ปากเจอเลยนอนปากเจอเลยอ่ะ
อยากเจอ
ใช่ป่ะปาก
ใช่
ใช่
แบบมูทู่อ่ะมูทู่ดู
เออใช่
ทำปากดูทำปาก
อืมนอนทำปะ
ทำปากจู
เห็นไหมท่าเธออะนอนปากจู๋อ่ะ
อะไร
ไม่หนูหมอว่ามันกำลังแบบ มันกำลังนอนเพลินๆเลยอ่ะมันเหมือนแบบ
อืมค่ะ
ใช่ใช่เขาเพื่อน
หลับสนิทอ่ะเหมือนเราหลับสนิทอ่ะ นะคะเนี่ย เห็นป่ะดูท่าแกนอนกระแคงเห็นไหมคะ เนี่ย เห็นไหมอย่างน้อยก็คือ
หลับแบบสนิท
นิดนึง
มือไม่มาก็ยังดีหน่อยนะคะ
เลย โอ้ย
เห็นไหมเริ่มขยับใช่เปล่า
ใช่เมื่อกี้ รู้สึกปึ๊กตื่น
นะคะ
ตื่นกลางคืน
แต่ว่าจมูกเขาเนี่ยตรงปลายเขาจะมนๆนะเหมือนเป็นแบบ
อืม
โค้งๆอ่ะเนี่ยเห็นปะ
อ๋อค่ะ
เหมือนใครอ่ะคุณพ่อเหรอ
เออเหมือนพ่อใช่
ใช่ไหม หมอรู้สึกว่าหน้าโค้งหน้าเขาว่าเหมือนคุณพ่อเขาเลย
อืม ครับ
อืมค่ะ
อืม
เนี่ย เนี่ยนอนสะพริมเลย พริมแบบ
พี่
คือเธอพริมมากเลยเธออะ
แบบว่า
โอ้
นอนจริงจังปากอู้ทู่เลย
ย เออเนี่ยแกล้งปุ๊บเห็นไหมเห็นไหมขยับหัวนิด
ใช่ใช่
เริ่มแล้วเริ่มแล้ว
นึงเห็นป่ะคะ
ขยับขยับแหละ
ขยับหัวนิดนึงเนี่ย
อ่าขยับ
เห็นไหมขยับแขนมา เห็นป่ะเห็นป่ะ นี่
อืม
เห็นไหมคะอันนี้เห็นหน้าเยอะขึ้นใช่ป่ะ
อ่าเห็นหน้าเยอะขึ้นใช่ครับ
อ่า
เนี่ย
นี่เห็นเยอะขึ้น
เห็นไหม
จมูกเขาจะใหญ่ๆนะ
เออจมูกใหญ่ๆตรงปลายก็หนาๆเนี่ย
อ๋อ
ตรงปลายหนาๆเนี่ยเธอหลับพิมพ์มากเธออะ
อือฮึ
เธอขี้เซามากเธออะ
หลับสนิท
ให้เห็นก็ได้แต่หลับ
ดูอะ <laughs> ดูนอนแล้วก็ปากก็เดี๋ยวเนี้ย แต่ปากดีกว่าเมื่อกี้นิดนึง เมื่อกี้ปาก
<laughs>
เอ
จู้เลย
อ้าว
อ
เห็นป่ะดูดิ้นหนีเห็นไหม
ใช่ใช่
เห็นไหมคะ
เออเออเห็น
นี่เห็นไหมเห็นแก้มใช่ไหมเมื่อกี้
มาแย่มาแย่
ค่ะ
เห็นแก้มข้างนี้แล้วใช่ป่ะคะ
ใช
เนี่ย
่
เวลาแกดิ้นเราถึงจะเริ่มเนี่ยตื่นเห็นไหม
อ่า
ตื่นนี่กลมใช่
กี้หน้ากลม
เห็นเปล่าหน้ากลมเลยแก้มเยอะด้วยเห็นไหมคะ เออเนี่ยอันนี้ขยับเห็นรูจมูกไหม
อ๋อเห็นแล้วค่ะ
นี่รูจมูกเห็นไหมคะอันนี้คือแกอย่างนี้ไง
อืม
อ่า
ขับหงายขึ้นหงายขึ้น
แหงนหน้านิดนึงอย่างเงี้ยเออเนี่ยเธอก็กลับมาท่าเดิม
ที่
แต่
เห็นป่ะ
เดิม
ก็ได้
หลังจากที่เธอโดนแกล้งเสร็จเธอก็กลับมาท่าเดิม เนี่ยพอหมอแกล้งไปก็ไอ้นี่เห็นไหมหมุนหน้าหมุนหน้า
ค่ะ
เห็นไหม
เหมือนหน้า
นะคะหมุนหน้านิดนึงแล้วเดี๋ยวเธอก็กลับตำแหน่งเดิม
แต่คือเขานอน เพราะว่าท่านั้นคือเขาสบาย <laughs> ท่านั้น
เพราะว่าถ้าเธอง่วงไงแล้วพอมันได้ตำแหน่งสบายใช่ป่ะแกก็กลับไปท่าเดิมมาแหละ
ใช่ อ่าเขาก็อยู่ท่าเดิม
ตำแหน่งมันโอเคอย่างเงี้ยแกก็ชอบอย่างเงี้ย
อืม
เหมือนกับใครมากวนนิดนึงก็ดิ้นหนีนิดนึงอย่างเงี้ย นะคะ แล้วก็นอนอยู่เหมือนเดิม
อืมเออเริ่มขยับเริ่มขยับ
เนี่ยเห็นป่ะเห็นป่ะ พอหมอแกล้งเห็นป่ะ หมอแกล้งหมอแกล้ง
อืม
นะคะ เห็นไหมนะคะ แต่ว่าจริงๆอะค่ะหมอว่านะ กำลังนอนสนิทเลยอะ
สนิท
จังหวะเนี้ย
สนิทเลย
ใช่ ผมก็ว่าสนิท
แบบเหมือนกำลังเพิ่งนอนไม่นานเนี้ย
โอ้
แล้วเธอก็แบบว่าโหไม่อยากตื่นเลยอะ
เพราะตอนจอดรถยังดิ้นอยู่เลย
ตอนเจอว่าแบบ เธอไม่ไหวแล้ว นะคะ หนูไม่ไหวแล้วหรอเนี่ยดูสินอนปากบู้เหมือนเดิม
ไหน อ๋อ
เวลานอนได้เวลานอน
หันกลับไปแล้วใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะหันกลับเหมือนเดิมเห็นไหมเห็นไหมหันกลับแบบเดิมมุมเดิม
อ๋อนี่
เห็นไหมคะอันนี้คือหน้าเขาใช่ป่ะอัน
นะ
ค่ะ
นี้คือส่วนของรกค่ะ
อ๋อไปนอนพิพิง
ที่แกชอบไปนอนพิงไว้อ่ะ
อ๋อ
ไว้
เนี่ย นะคะ
ชอบพิง
เนี่ยเห็นรกไหม เหมือนหมอนเลย
ครับ อ๋อ
เห็นไหมคะนี่คือรกนะ
อ๋อ
อืม
แล้วเนี่ยคือหน้าเขาเห็นไหม
อ่าครับ
ค่ะ
แล้วหมอเลื่อนนิดเดียวนี่คือรกเห็นไหม
อื
อ๋
แล้วก็
ม
อ
หัวนอนพิงรกอยู่เนี่ย
พิงเลย
โอเค
เห็นป่ะหนุนเลยหนุนเลยหนุนเป็นหมอนเลย
อ๋อเป็นหมอน
สบายใจเลยเนี่ย
อืม
หนุนเป็นหมอนสบายเลยนะคะ เนี่ย เห็นป่ะตำแหน่งเดิมเห็นไหมคะเนี่ย
ตำแหน่งดี
เห็นไหมรกก็อันอ้วนๆตรงนี้
เออ
เนี่ยหนูก็นอนอย่างเงี้ย
ใช่
เห็นป่ะ
พิง
มาเดี๋ยวหมอให้ดูไอ้นี้ค่ะหมอให้ดูน้ำหนักหน่อยนะ
จะเห็นนิดนึง ได้
ได้
คะ
ครับ
ค่ะ
เนี่ยหัวแกกลับหัวแล้ว
อุ๊ยอุ๊ย
กลับหัวแล้วก็คือตำแหน่งแกก็คือโอเคละนะคะ
อืม
เป็นท่าปกติของเด็ก
อืม
อย่างนี้ก็คือลุ้นคลอดเองได้หรือเปล่า
ต้องดูน้ำหนัก
ๆอยากคลอดเองเปล่า
ใช่
จริงๆก็อยากคลอดเองค่ะหมอ แต่ไม่รู้มันจะ
ต้องดูน้ำหนักตอนนั้นด้วยใช่ไหมครับหมอ
หมอจะบอกเลยค่ะอันที่หนึ่งนะดูน้ำหนักก่อนนะคะอันที่สองดูอะไรรู้ป่ะคะ
ค่ะ
ดูเนี่ย ถ้าหมอบอกแล้วไม่ต้องตกใจนะ
ค่ะ
ตอนแรกหมอจะไม่บอกอยู่ละ นะคะ สายสะดือแกนะสายสะดือแกนะคะพันคออยู่
อืม
อืม
แล้วทำไมหมอไม่ต้องไม่บอกก็คือบอกปุ๊บแล้วตัวเองก็จะไอ้นี่ไง
อืม
กังวลไงแต่ที่จริงในท้องอะค่ะพันอยู่ไม่เป็นไรนะคะ
อ๋อ
พันอยู่ถ้าแกดิ้นปกติอะไรมันก็ ปกติ
ครับ
นะ
อ๋อค่ะ
สายสะดือค่ะพันคอแล้วมันจะเกิดอะไรขึ้น
เออถ้ามันพันหลายรอบ
เป็นไง
หาย
ก็จะ
หายใจไม่ออก
เราจะคิดว่าเราหายใจเนี่ยไงเราจะชอบคิดว่าเขาหายใจไม่ออก
อ๋อ
อ๋อ
แต่เขาที่จริงเขาไม่หายใจ
เขาใช้
อ๋อเขาใช้อะไรไม่รู้หายใจ
ตัวช่วยอยู่มี
เด็กในท้องเขาไม่ได้หายใจนะคะ
ครับ
เด็กในท้องเขาอาศัยออกซิเจนจากแม่นะ
อ๋อ
อ๋อ
คะอาศัยยังไงคะไปทางสายสะดือไง
อืม
เขาไม่มีการมาแลกเปลี่ยนอากาศเองนะ
อ๋
อ่าครับ
ไม่ใช่
อ
เพราะอยู่ในท้องไม่ได้
หายใจ ฮืดฮืดอ๋อสายสะดือพันหายใจไม่ออกไม่ใช่ค่ะแต่ว่าถ้าสายสะดือพันจนเลือดไม่เดิน
อ๋อ อ๋อ
เพราะว่าเลือดสายสะดือคือสำคัญสุด ถ้าสายสะดือเลือดไม่เดินเป็นยังไง
ก็คือไม่ได้ออกซิเจน
ก็ แย่ไง ถูกต้อง ฉะนั้นสายสะดือพันคอถ้าเลือดมันไหลเดินดีธรรมดาเขาก็อยู่ธรรมดา
อ๋อค่ะ
นึกออกปะคะ
ครับ
ค่ะ
แต่เราไปคิดเองว่าอ๋อพอมันพันปุ๊บอ๋อต้องรีบออกเลยตอน
อื
อ๋ออ๋ออ๋อ
นี้ไม่ใช่นะ
ม
คือเขาก็อยู่ของเขามาตั้งนานแล้วเขาก็อยู่ได้ของเขาเนี่ยแหละ
ค่ะ อ๋อ
แล้วเนี่ยหมอเห็นมันพันยังไงคะมันพันหลวมๆไงตอนเนี้ย
อ๋อมันพันกี่รอบอะคะ
หลวมยังไง รอบเดียวค่ะ
อ๋อรอบเดียว
เอาดูค่ะดูหลังคอเขาค่ะ
อ๋อมี
เห็นยัง เห็นข้างหลังคอไหม
อ๋อจะมีอะไรบางอย่าง
ครับ มีสะ
เห็นสายสะดือยัง
ครับ
สายสะดืออยู่นี่ไง
อืมอ๋อพันอยู่
พัน
เห็นยัง
ค่ะ
เนี่ยเห็นไหมคะ เห็นไหมเห็นเส้นนี้ใช่ไหมคะ
ค่ะ
ครับ
อย่างนี้เราเรียกว่าหนึ่งรอบ
อ๋อ
อย่างนี้คือรอบเดียว อ่ะพอมาดูข้างหน้านี่อ่ะดูข้างหน้าใต้คางเห็นใต้คางเปล่า
อ๋อ
ครับ
ค่ะ
มี
มีสายสะดือเปล่า
เห็นสาย
อืมไม่มีอ่ะอ๋อมี
นี่ไง
นี่ไงนะ
เห็นไหมคะนี่สายสะดือ นี่
อืมสี
อันนี้หัวใจเขานะ
ครับ
อันนี้หัวใจเต้น นะคะ
อ๋อค่ะ
อ่ะ เนี่ยสายสะดืออยู่ตรงนี้ นี่ไง
อื
อ่า
เห็นเปล่า
มครับ
แล้วก็อยู่ใต้คางเห็นไหมคะ
ค่ะ
เนี่ยใต้คาง เห็นไหม
อ่า
หน้าแกอยู่ตรงนี้แล้วนี่อยู่ใต้คาง
ค่ะ
เห็นยัง
อ่า
อย่างนี้คือพันหนึ่งรอบ
หนึ่งรอบ
พันหนึ่งรอบ
แต่ว่าเห็นไหมคะมันหลวมๆคือหลวมๆก็คือยังไง
มันก็
เขาก็
มันห่างออกมาจากคางเห็น
ยังดิ้นได้
อ่าครับไม่ติด
ป่ะมันไม่ค่อยติดเนี่ยอย่างนี้ก็ธรรมดาอย่างนี้แกก็อยู่ได้
ครับ
แต่ว่าถ้าตอนคลอดอ่ะทำไมหมอซีเรียสตอนคลอดรู้ป่ะคะ ก็ตอนคลอดมันจะตึงไง
อื
อืมคือเราไม่รู้เลยว่า
ม
ไม่ใช่เวลาคลอดก็คือเอานึกภาพคลอดก็คือเนี่ยดูภาพนี้อ่ะตอนแรกหมอจะไม่อยากชี้ให้ดูเดี๋ยวกลัวตกกระใจ
อ๋อไม่
อ๋อคือจริงๆแล้ว
เห็นยัง
เห็นเห็น
หมออ๋อโอเค
เห็นสายสะดือยัง
ค่ะ
เนี่ย
อืมเห็น
อ่
เห็นไหมคะ
ภาพเห็นครับ
าค่ะ
แต่ตอนคลอดก็คือหัวเขาจะลง
อ๋อแต่เราไม่รู้ว่าแบบมันจะไปดึงตอนคลอด
ถูก
หลัง
ตอน
ต้องมันจะตึงแค่ไหนเข้าใจไหมคะตอน
เขาหรือเปล่า อ๋อโอเค
อ๋อเข้าใจ
คลอดคือหัวเขาจะลงข้างล่างถูกปะแต่สายอ่ะ มันจะรัดอย่างนี้
อ๋อเข้าใจ
นึกออกไหมสายมันโยงกับเขาอย่างนี้ใช่ปะคะเนี่ย
อ๋อค่ะ
เพราะฉะนั้นตอนคลอดบางคนถ้าเราเคยได้ยินอ่ะโดนผ่าฉุกเฉิน
อ๋อ
น้ำหนักเท่าไหร่เอ่ย
ตอนนี้นะคะ1605